ว่าทุกออเดอร์จะมีนี้แถมให้เผื่อใครเข้ามาดูไม่ทันนะ
มีไซส์นี้ไหม
ใน4 ตะกร้า
อยากได้ไซส์นี้อ่ะ
แล้วก็มีนี้แถมให้ด้วยนะคะ อันเนี้ยไม่ต้องสุ่ม คือทุกออเดอร์ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโปร339 บาท 669 บาท
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
3,444 บาท 11,511 บาท คือได้ถุงผ้าแล้วก็ได้อันเนี้ยไปติดสำหรับติดรอบๆแบบนี้นะคะ เผื่อใครแบบว่าแฟนคลับอิงล็อตอยากจะไปติดแล้วก็
เฮ้ยน่ารักอ่ะ เขามีสติกเกอร์นี้สุ่มให้ด้วย
ใช
อัน่นี้สุ่ม
แต่อันนี้จะเป็นสุ่มนะ หมายถึงว่าแต่ละกล่องมันจะได้ไม่เหมือนกัน
สุ่ม
แล้วมี VIP ถึงขั้นที่เป็น
ไม่ <laughs> ใน
อันนี้ด้วย
รูปเดียวกัน
ว้ายแม่ลื่นล่วง
มีโปสเตอร์นั่นเอง โปสเตอร์ที่ได้ทำการเซ็นเรียบร้อย่แล้วอัน
ใช แต่ว่าโปสเตอร์จะมีทั้งแบบมีลายเซ็นและไม่มีลายเซ็นนะคะ ก็ไปสุ่มเอา นี
โปสเตอ่ร์นี้ อันนี้คือไม่มีลายเซ็น
และอันนี้มีลายเซ็นนะคะ ก็จะมีลายเซ็นพี่ฟ้าและชาลอตแถมให้ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีทุกรางวัลนะ ทุกคนไปสุ่ม
เป็นสุ่มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกออเดอร์ก็คือจะได้อันนี้นะคะ
เอา
ส่วนออเดอร์ที่เป็นผู้โชคดีก็จะได้สุ่ม
โอ้โห
ยังไม่พอ ยังแถมอีก แจกอีก
เอานี่เอานี่เอานี่เนี่ยอ่ะมีอันนี้ให้ด้วยสุ่มให้ด้วยเป็นรูปภาพพร้อมลายเซ็นนะคะ มากมาย
เยอะมาก
แล้วก็อันนี้เพิ่งถ่ายกันก่อนที่จะเริ่มไลฟ์เป็นรูปโพลารอยด์ ทั้งหมด 10 รางวัลนะคะ พร้อมลายเซ็นพวกเราก็
คือไม่ว่าจะสั่งเซตไหนก็คือได้สุ่มหมดเลยนะคะ สุ่มเป็นผู้โชคดีหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สั่งกันเยอะๆนะคะ ทุกคนค่ะ มีราคาตั้งแต่ราคาย่อมเยา 339 ยันราคาแบบกักตุนราคาบิ๊กบึ้มก็คือ 11,511 บาทนั่นเองนะคะ ได้สินค้าไปเยอะมากแล้วก็เชื่อเถอะว่าได้ใช้จริง ๆนะคะ เอาไปแจก เอาไปฝาก เอาไปทำบุญ เอาไปอะไรก็ได้คือได้ใช้แน่นอนนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่สะดวกซื้อในไลฟ์ก็สามารถวิ่งไปที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เพราะทาง InnoBrand เขาก็มีเหมือนกันนะจ๊ะ
มีปลายทางไหมจ๊ะ
ราคาน่ารักด้วยนะเนี่ย
มีปลายทางด้วยนะคะมีปลายทางด้วย
ตอนนี้ไป 400 ออเดอร์แล้ว
โอ้
ว้าว กว่าจะจบไลฟ์น่าจะ1,000
ต้อง
ออเดอร์พอดี
ขอพันได้ไหม3.6 ล้าน
3.6 ล้าน ใจแล้วเก่งมาก
ใจ ตะกร้าหมดค่ะออกของหมด อันไหนของหมด
ตะกร้าไหนหมดจ๊ะ
อ๋อ ทุกคนจะบอกว่าอันนี้นะคะ ทุกคน อุ๊ยอันนี้หมด
อ๋อมีหมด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 โปรไหนอ่ะ
อันนี้พูดได้เลยไหม
ได้ครับ
อันนี้นะคะทุกคนค่ะทาง InnoBrand นะคะบอกว่า
อ๋อเขาไปซื้อเดี่ยว
อันนี้นะคะใครที่ซื้อในไลฟ์นะ สามารถแกะเจ้าตัวสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ แกะออกมาแล้วก็ส่งกลับมานะคะ เพื่อที่จะได้ลุ้นรับ iPhone 15 นั่นเองนะคะ
โอ้ มัน968ออเดอร์แล้วนะ
ไหนรู้ได้ไงอ่ะ
อันที่หมดนี่ไง
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้จะมีที่บอกว่าลอกฉลากเราไปร่วมลุ้นไอโฟน
อ่ะลอก
อ๋อ
ฉลากฉลาก
ว้า
ลอกฉลาก
ว
ซื้อในไลน์ไม่ทันก็มีที่
ทุกคนถ้าตะกร้าไหนหมดไปกดอันที่ยังไม่หมดก่อนนะ
อันนี้ยังไม่หมดก็คือ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไม่339ไงราคาน่ารัก
ใช่ 9
ไปหาอุ้ยไม่บางคนได้คูปองด้วยนะจาก
ลดเยอะด้วย
11,500 เหลือ 1,911 บาท
เหลือแค่หมื่นกว่า แล้วอันนี้เซตนี้เซตที่339เหลือ169บาทเองทุกคน
ถูกมาก
ลดไป 50% ทุกออเดอร์เกือบทุกออเดอ
เฮ้ย
ร์
Inter fan สั่งได้ไหมคะ
inter fan
ตัวแฟนมีสั่งมานอกรอบครับแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเป็นใน TikTok มันไม่ได้ส่งต่างประเทศจะส่งในประเทศไทยอย่างเดียวใช่ครับ
Translate
หุยลืมบอกว่าพี่แจ็คสันหวังก็เคยถือด้วยนะ
ใช่ครับผมใช่
เคยมาที่ไทยอ่ะแล้วเขาดมมันเนี้ยพี่แจ็คสันหวังอ่ะ
เขากดไลค์ตั้งเยอะเขาไม่มาหรอ
สี่ล้านใจแล้ว
เขาไปซื้อในร้านสะดวกซื้อมีขายด้วยอันละ35
ไม่ธรรมดานะ
บาท
ของไทยเราไม่ธรรมดาคือไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติโซนเอเชียส่วนมากที่จีนเลยเนี่ยมาเหมากันไปก็เยอะมากๆมาเหมาไปขายมาเหมาไปดมนู่นนี่นั่นน่ะ
อือหือ ใช่เหมายาดม
นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็ F กันเยอะๆนะคะ
นอกจากจะช่วยเรื่องแบบว่าภูมิแพ้ต่างๆแล้วยังช่วยเรื่องความสดชื่นแล้วก็แบบว่าเรื่องวิงเวียนศีรษะด้วยนะจ๊ะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือเรียกได้ว่าออร์แกนิกแท้ 100% ไม่ต้องกลัวอันตรายนะคะรวมไปถึงตัวเจ้าโลชั่นหรือว่าเจ้าสเปรย์ก็เด็กแรกเกิดใช้ได้นะคะคุณแม่ท่านไหนที่แบบว่ามีลูกจิ๋วนะคะอยากหาแบบว่าตัวไม่อยากให้ลูกโดนยุงกัดก็สามารถสั่งซื้อเซ็ตผมมีตั้งแต่เซ็ต669ขึ้นไปนะคะ ใช่ค่ะชื่อชาลอตจ้ะ ใช่พอดีขอตะ ไม่ใช่ลิปบาล์ม
บาม อ๋อบามลดบวม
แต่ถ้าไม่อยากโดนยุงกัดก็มีนี่โลชั่นกันยุงนะจ๊ะ
เขามีทุกรูปแบบเลยทุกคนเอาจริงเขามีทุกรูปแบบเลยนะพี่ฟ้าแนะนำให้ซื้อเป็นเซตตั้งแต่เซต3,444
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
บาทอะคือได้ครบเซตเลยสมมุติว่าเราแพ้บางคนแพ้สเปรย์เราลองเปลี่ยนจากสเปรย์มาเป็น balm ดูก็ได้หรือบางคนแพ้เนื้อ balm ก็ลองมาใช้แบบเป็นสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยคือสลับกันได้แล้วก็อันเนี้ยพี่ฟ้าว่าน่ารักตรงที่ว่าทุกวันนี้เรายังใส่แมสกันอยู่ไม่ได้ว่าเรื่องโควิดหรืออะไรนะแต่ว่าฝุ่นเยอะมาก
ใช่ PM
เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่แมสแล้วเราแปะอันนี้มันจะช่วยให้การหายใจของเราอ่ะมันสะดวกมากขึ้นซึ่งเขามี2กลิ่นให้เลือกนั่นเองนะคะเป็นเปปเปอร์มินต์นะคะแล้วก็เป็นกลิ่นหอม
ก็คือ สเปียร์มินต์
อ๋อมันเป็นกลิ่น oil lemon และเปปเปอร์มินต์ในกล่องเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ แปะกับ
ตัวแมส
ตัวแมสได้เลย
ใช
ใช่ครับเพราะว่าตัว
่
lemon oil ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเดียวกับยาดมอินโนที่ช่วยเรื่องภูมิแพ้อะไรพวกนี้ด้วย
อันนี้รู้สึกว่าตัว balm เขาว่าสะดวกมากตรงที่ว่าเราไม่ต้องใช้นิ้วในการแบบไอ้นี่
มีแมสไหมคะ
เราสามารถทาไปได้เลยนะคะ
เดี๋ยวแปะให้ดูบางคนนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวพี่ครับลองแปะ
ต้องแปะตรงไหนต้องแปะตรงจมูกหรือแปะตรงไหน
แปะแมสได้ครับแปะบนเสื้อผ้าก็ได้นะครับแปะไว้ในรถก็ได้
จริงๆสมมติเราใส่เสื้อเชิ้ตใช่ปะเราแปะตรงเสื้อเชิ้ตก็ได้นะ
ใช่ครับ พัดลมแอร์รถ
นี่เอามาพอแกะมาเป็นซองเป็นซองเป็นซองแบบนี้
ซอง เป็นซอง สมมุติใส่แมส
เด็กแพ้ฝุ่นก็สามารถใช้ได้
อุ้ยรู้เลยว่าใส่ฟิลเตอร์อะลิปลอย
ต้องแปะข้างนอกหรือข้างใน
ข้างนอกครับ
แปะข้างนอกข้างในเดี๋ยวจะ
นอกหน้าแมสเลย
ถ้าข้างในจะแสบปะร้อน
อันนี้คือตัวนี้นะคะที่จะได้ไปนั่นเองทุกคน
อุ้ย กลิ่นน่ารักมากกลิ่นมันเป็น feel แบบ
กลิ่นน่ารัก
กลิ่นน่ารัก
กลิ่นมันเป็น feel เลมอนแบบเปรี้ยวๆอ่ะเราชอบกินเปรี้ยวมั้งก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารัก ก็จะเป็นตรงนี้แปะไปเลย
ในมีเปปเปอร์มินต์น้ำมันยูคาลิปตัสน้ำมันหัวหอม lemon oil น้ำมัน spearmint นะคะ อุ้ย ตอนแรกเอ้ยดีนะเพราะมันดับเรื่องกลิ่นปากด้วยนะเวลาใส่แมสแล้วเอ้ยกลิ่นอะไรอ่ะอ๋อเออแต่พออันนี้ปุ๊บก็คือกลิ่นโหสดชื่นอ่ะแต่ว่ามันขึ้นตานิดนึง
แต่ว่าเราว่าความน่ารักคือมันเป็นสติกเกอร์ที่น่ารักมากเลยไอ้ซาวมะม่วง
ดูดิ มะนาว เลมอน
ดูดิ ดูหน้ามันดิ
เลมอน
ไอ้ดูหน้าน้องดิหน้าบึ้งเหรอ
มีสองหน้า
น่ารักมากเลย
มียิ้ม
แล้วถ้าเราไปแปะใส่แมสอะโคตรน่ารักเลยอะ
อุ้ยมันเย็นมากเลยนะลองไหมไม่มีกลิ่นปากเพราะว่าอันนี้
ไม่ได้ขออันใหม่ขออันใหม่
คุมหมดแล้ว นี่ไง
เป็นไอ้นี่
หอม
มา
ซื้อเถอะ ขอให้หมดตะกร้าไปเลยยังไม่มีคนซื้อเซ็ตหมื่นบ้างไหม ช่วยบอกให้ชื่นใจหน่อย
ไม่อยากใส่เพราะอะไรรู้ป่ะ <laughs> ฟิลเตอร์มันลอย
หอมไหม
นี่เราใส่พร้อมกันลองใส่พร้อมกัน
หอม เดี๋ยวนะ ทำไมใส่ฟิลเตอร์มีลิปอ่ะเราทาลิปแล้วนี่
นิดนึง
กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นมะนาว
เดี๋ยวดิ เฮ้ย
เลมอนหอม
มันมีกลิ่นจริงด้วยอ่ะ
ใช่ครับแล้วกลิ่นหอมยาวนานถึง12 ชั่วโมงเลยนะ
มันทะลุแมสมาเลยอ่ะ
หอมมากสดชื่น
เฮ้ยอันนี้ว้าวอันนี้ว้าว
อันนี้แทบจะไม่ต้องแบบว่าบางคนนะเหมือนเวลาแบบว่าต้องการความสดชื่นอย่างเงี้ยใส่แมสอยู่จะทำยังไงดีจะเอาแบบดมยาดมอย่างนี้ก็ไม่สะดวกก็อย่างนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะเพราะเขาก็ช่วยเหมือนกันใส่
ใช่
อะไร
ไปด้าน
ครับมันจะทำให้เราหายใจสะดวก
และอันนี้เราก็ปักไว้ในตะกร้าที่5ใครอยากได้นะคะ
เนี่ย
สุ่มแจก
สุ่มแจก ไม่ได้
เดี๋ยวสุ่มจริง
เดี๋ยวติดไข้
เดี๋ยวสุ่มจริง
อ่ะมาทุกคน
สั่งซื้อกันเลย
ตอนนี้ตะกร้าเราไปถึงไหนอะไรยังไงจริงๆแล้วอะตะกร้ายังไม่หมดนะในหมายถึง4โปรโมชั่นที่เราบอกไปยังไม่มีโปรไหนหมดนะมันเป็นแค่เหมือนแบบอันที่ขายแยกที่หมดเฉยๆเพราะฉะนั้น 4 โปรโมชั่นทุกคนยังกดได้อุ้ยตอนนี้สำหรับโปร
เราเอาไปอย่างนี้ ใช่ก็คือเอวเดียว โปรแรก
339 บาทไปแล้ว
จะ 800 แล้ว800เร็ว 800 เร็ว
790 800 ตีไป800ออเดอร์แล้วขาดอีก3
800 เอ้ย800แล้วและอย่างที่บอกไปนะใครที่เมื่อกี้ซื้อกระปุกเดี่ยวไปนะคะอย่าลืมแกะเจ้าฉลากตัวนี้ออกนะคะแล้วก็ส่งมาที่ทางอินโนนะคะทุกคนค่ะลุ้นรับ
เอาล่ะ
iPhone 15 นะจ๊ะนี้ใครได้ไปโชคดีด้วยหรือว่าใครที่แบบว่าไม่ทันในไลฟ์ก็สามารถซื้อที่ร้านสะดวกซื้อได้นะคะมาลุ้นรับ iPhone 15 ด้วยกันมาเล่นสนุกด้วยกันนะจ๊ะทุกคน
ตอนนี้หัวใจ5 ล้านแล้วครับ
ขนาดดมติดขนาดนี้ยังไม่แสบจมูกเลยอะ
5 ล้านแล้ว
ฮะ 5 ล้านยอดขายเหรอ
หัวใจ5 ล้านแล้ว
อ๋อ
ทุกคนเชื่อไหม
5 ล้านใจ
เอาในกระปุกของกระปุกอันเนี้ยมาดมอ่ะยังไม่แสบเลยนะดมใกล้ๆอ่ะ ไม่แสบบางแบรนด์อาจจะมีความฉุนไปเลยพอรู้สึก
บางทีดมแล้วขึ้นตาอะไรอย่างงี้ก็มี
ดมทีนึงแล้วสดชื่นไปเลยนั่นอาจจะมันแรงเกินไปแต่อันเนี้ยมีความรู้สึกว่าแบบ
ดมได้เรื่อยๆ
ดมใกล้ๆขนาดนี้ก็ไม่ฉุนนะแต่รู้สึกสดชื่นนั่นเองนะคะทุกคนพยายามกดตะกร้ากันเยอะๆนั่นเองนะคะมาพูดถึงความเป็นหนุมานนิดนึงจะบอกว่า หนึ่งสิ่งที่ชอบเลยนะกับการที่เอาสัญลักษณ์หนุมานมาเป็นแบรนด์ของอินโนอ่ะแล้วตัวพี่ฟ้าก็เคยเอาหนุมานมาเป็นชุดประจำชาติในรอบตอนที่ประกวดชุดประจำชาติMiss
เป็นแบรนด์ MGI
MGI แล้วเราก็รู้สึกยังภูมิใจกับความเป็นไทยไม่หายในการแบบ represent ของความเป็นหนุมานแล้วเราพอมาเห็น ยาดมอย่างเงี้ยตราหนุมานใช่ไหมเรามีความรู้สึกว่ามันเท่นะตัวหนุมานมันเท่กว่าแบบ บอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะรู้สึกว่าเด็กเด็กไทยเราอาจจะรู้สึกมันดูเชยหรือเปล่ามันดูแบบว่า
No
นู่นนี่นั่นหรือเปล่าสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันเท่มากๆเลยโดยเฉพาะมาอยู่บนยาดมจริงๆอยากถามเหมือนกันว่าทำไมถึง เลือกหนุมาน มาเป็นสัญลักษณ์
เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยหรือเปล่า
จริงๆอยากให้นักท่องเที่ยวได้รู้สึกว่าใช่ครับว่าเป็นของไทยใช่เป็น represent ของเป็นของ
เนาะ เหมือนได้ represent ไปด้วย คือหยิบมาก็คือรู้เลยว่าไม่ใช่ของจีน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ของอะไรคือของคนไทยเลย
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วคนไทยขึ้นชื่อเรื่องสมุนไพรอยู่แล้วนะคะยิ่งมาแบบว่าเขาเรียกว่าสมลงตัวกันอย่างนี้นะชาวต่างชาติใดๆก็คือ
มันชิงชัย
ชิงชัย
ชิงชัย
นะฮะนอกจากจะเป็น
หนุมานชิงชัยสุดๆ
ตอนเด็กๆน่าตั้งใจเรียน รู้แค่ว่าหนุมานคือลิง
หนุมานชิงชัยเดี๋ยวขอดมหน่อยอันนี้ยังไม่ได้ดมเหมือนกัน
ตอนนี้เขามีทั้งหมด 6สีไม่รู้ต้องพูดไหมแต่ว่าพูดไปก่อนว่าจะพูดอะไร
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่ซื้อในไลฟ์ไม่ทันหรือมาดูย้อนหลังสามารถซื้อสินค้าต่างๆได้ที่ช่องทางไหนบ้างฮะ
ได้ครับ
ร้านสะดวกซื้อได้เลยค่ะ71
71
มี
71
ช่องทาง Facebook หรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
มี ใน
อ๋อมีใน TikTok นะฮะได้เลยพิมพ์ว่าอะไรดี
TikTok ได้เลย
อุ้ยมันบอกว่าละเมิด
อบ
อย่ายืนยัน อย่ายืนยันยกเลิก ยกเลิก
แบบนึง
อย่ายืนยันเราไม่ได้ละเมิดอะไรเลย
เราพบว่าวิดีโอของคุณจะ
อย่าไปยอมรับ
ไม่ เปล่าอย่าไปยอมรับ
ปรับเปลี่ยนเนื้อหาของคุณเพื่อจะได้แป๊บนึงปรับเปลี่ยนเนื้อหาของคุณเพื่อจะได้ไม่ต้องลบสินค้า
ก็เราพูดยาไง เราห้ามพูดยา พูดว่าอะไรดี หนุมาน
ไม่ใช่มันแปลว่า
เรื่องหนุมานได้เลยนะคะเซตไหน
มันไม่เห็นสินค้าหรือเปล่ามันเป็นการปรับ
อันนี้อะไร
มันนึกว่าเป็นหมอนอะไรงี้ไง
AI นี่ยาดม
มันไม่เห็นสินค้าเพราะเราปกติเวลาเราไลฟ์จะต้องมีรูปแปะอยู่บนนี้ ขายอยู่นะจ๊ะ
นี่จ้า
ไฮดรอลิกขายอยู่
ขอให้ตะกร้า
TikTok ขายอยู่
โซเอาได้ไหมไอ้ตะกร้าเนี่ยจะพันออเดอร์แล้วมีสินค้าจำนวนจำกัดเด้อได้ของแถมด้วยคิดซะว่ามาซื้อ
ขายอยู่นะ
refreshing ได้เอาของแถม
ขายอยู่จ้า
อันนี้ชุ่มคอมากเลยน้ำขิง
จะบินซะแล้ว เหลืออีกประมาณกี่นาทีจ้ะ
อ๋อ
ครึ่งชั่วโมง
ได้อันนี้ด้วยนะหลายคนจะงงว่าคืออะไรนี่คือที่ใส่อมยิ้มที่เขาบอกไม่ใช่สติกเกอร์นะ ใช่ป่าวะ ใช่สติกเกอร์ป่าวะเนี่ย ไม่ใช่เอาไว้ใส่อมยิ้มแถมเยอะมากเลยอะของแถมเยอะกว่ายาดมอีกอุ้ย refreshing อีก
ต่างค่ะ
มาเร็วมาเร็วเอาเร็วเอาเร็วไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกอง อ้าวตะกร้า
อันนี้มันจะมีความ นุ่มกว่าหมายถึงว่ารู้สึกว่าคนที่เป็นภูมิแพ้สามารถดมได้ตลอดเวลาเลยถ้ารู้สึกว่าเหมือนแบบจมูกเริ่มติดขัดเริ่มหายใจไม่ออกพี่ว่าอินโนเนี้ยจะตอบโจทย์แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยเมื่อไหร่ที่เราเหนื่อยมากๆหรือเรารู้สึกแบบวิงเวียนศีรษะหน้ามืดจะเป็นลมแล้วอ่ะอันนี้คือสามารถแบบ มันก็คือแบบ ตื่นเลยความรู้สึกมันจะต่างกันอันนี้มันจะเป็น
อันนี้มันจะเป็นกลิ่นมิ้นท์
feel ได้เรื่อยๆทั้งวันรู้สึกแบบผ่อนคลายรู้สึกแบบ เป็นภูมิแพ้มันรู้สึกดีแต่อันเนี้ยมีความรู้สึกว่า ฟึดหนึ่งแล้วมันฟึดเลยมันฮึดขึ้นมาเลยมันรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋า
เฮ้ย นี่ใครที่แบบว่าปวดหัววิงเวียนศีรษะเจอเรื่องเครียดนะ
เหมือนฝนตก
รับรองทำอย่างนี้5 นาที ไม่อยู่ ก็คือสดชื่นจริงๆเชื่อว่าแบบว่าใครเมารถเมาเรือเมาเครื่องบินตัวช่วยสำคัญก็คือตัว
หายไปจากโลก
refreshing นะคะทุกคนค่ะ
อ๋อเขาบอกว่า signature น้องอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ใต้นี้คือสามารถที่จะ
อยู่ตรงก้น
tap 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 แบบนี้
ที่ว่า มีแบบที่รอบที่หักยาดมแล้วก็เอาเขย่าเขย่า
อ๋อ เออใช่
จำได้ไหมคะ
จำได้บางคนอ่ะรู้สึกว่าแบบว่าถ้ามันไม่แรงพอใช่ไหมคะสามารถที่จะแกะตรงนี้ออก
กลิ่นมันเริ่มอ่อนเลย
signature ของเขาก็ลืมบอกใช่ค่ะ
อ๋อมันหักได้
มันหักดุ้นตรงกลางเนี่ยแล้วโบ๊ะเข้าไปแบบนี้
แล้วก็เช็ค
แล้วก็เช็คค่ะ
เพราะว่าในนี้มันคือตัวเหมือนสำลี
ทีเนี้ย เมื่อกี้แม่บอกว่า5 นาทีคือรู้เรื่องเลยสำหรับใครที่หายใจไม่ออกเมื่อ5 นาทีฟึด
แต่ถ้าใครที่แบบขี้เกียจทำก็ซื้อเซ็ต10,000นะคะเพราะได้เยอะมากเลยได้ยาดมตาอินโนตั้ง24หลอด ยาดมหนุมานชิงชัย24หลอดไม่ต้องมานั่งหักแต่ว่าถ้าใครที่แบบงบน้อยแบบว่าเอ้ยหนูต้องเอาคุ้มพี่339ได้แล้วก็ค่อยไปนั่งหักเอานะคะแต่ถ้าไปคุ้มๆก็
ไม่ไม่ไม่ ไอ้ที่หักมันสำหรับคนที่รู้สึกว่าดมแล้วมันแบบมันยังไม่ถึงเครื่อง สมมุติว่ามันต้องผ่านในนี่ไง เห็นไหมว่ามันอยู่คนละส่วนกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงบนะ มันเกี่ยวกับเรื่องของความไอ้นี่ signature ของเขาคือความแรง ของตัวไอ้นี่ ไปแล้ว เอาไม่ออก มันเขาทำมาหนาแน่นดี ชอบ แล้วมันไม่ถึงเนี่ยไอตัวแกนตรงกลางที่มันปิดรูอยู่ตรงเนี้ยเอาออกไปเลยนะคะ แล้วก็โปะไปแบบนี้แล้วก็เขย่า
ไปเลยไปจริง
น้ำเยอะมาก
เลิศนะ
5 นาที คุณแม่ confirm
เชื่อแล้วว่าแรงจริง
5 นาที คุณแม่ confirm ว่าหาย แต่ถ้าอยากได้คุ้มๆ พี่ฟ้าว่าถ้าเราดมแบบนี้มันจะหมดเร็ว มันก็ต้องเป็นโปรใหญ่ๆ เอาอีกแล้ว ขายอยู่แม่
เฮ้ยตะกร้าหายแล้ว
ไม่ไม่ไม่ขายอยู่แม่
หายแล้ว
แม่ขายอยู่
ตะกร้าหายแล้ว หายแล้ว
สองรอบนะหลายบินนะ ลายบินได้นะ โอโอ
เดี๋ยวมันเพิ่มได้
ว้าย
ไม่ได้ละเมิดนะ ทำไมถึงว่าละเมิดล่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกดเลยรีบกดเร็วก่อนที่มันจะไอ้นี่อีก AI ก็หาอยู่นี่ไงไม่เห็นหรอนี่ นี่ไม่ใช่ของเล่นนะนี่
399
399ได้ทุกอย่างอย่างละ3นะคะยาดมตาอินโน3นะคะหนุมานชิงชัยหนุมานชิงชัย3นะคะแล้วก็ ยาดมหนุมานกระปุกเล็ก3กระปุกนะคะแล้วก็กระปุกใหญ่3กระปุกก็คือว่า
บอกว่ามันเป็นที่เสื้อ
อย่างนี้ 3อย่างแล้วก็นี้3อย่าง นะจ๊ะ ซื้อเร็ว ซื้อเร็วก่อนที่ตะกร้าจะหาย
มันอีกรอบไม่ได้เลยนะได้อีกรอบนี่คือไลฟ์หายนะ
ซื้อก่อนที่ตะกร้าจะหายเร็ว I love TikTok I love TikTok
ไลฟ์หายแล้วว่า
TikTok I love you so much I love you so much
ทุกออเดอร์นะเราจะเอา
ใช่ทุกออเดอร์ถือว่าได้ทำบุญด้วยนะคะทุกคนค่ะเขาจะนำเงินไปสร้างเมรุนะคะที่วัดที่กาญจนบุรีนั่นเองนะคะถือว่ามาทำบุญปีใหม่ด้วยกันนะคะกับแบรนด์อินโนนะจ๊ะ ใครอยากได้เซตไหนกดเลยก่อนที่ตะกร้ามันจะหายไปอีก เร็ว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 โอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์จะถึงพันแล้วอ่ะ
นั่นแหละ
มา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 
มีเข็มขัดคือสวยเลย จบเพราะเสื้อมันในนี่หนักใช่ไหม
จบ
กดแล้วทุกคนอย่าลืมนะ กดตะกร้า ทุกคนคะกดแล้วโอนเงินด้วยนะ อย่ากดกันเล่นๆนะ โอนเงินกันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเรา ตอนนี้22,000คนดูกุ๊กรู ขอบคุณครับ
ขอกระปุกเดียวเพิ่มหน่อย ซื้อ 339 เล
อ่ะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวให้น้องทวนโปรโมชั่นให้2โปรแรกก่อนเดี๋ยวพี่ฟ้าทวนให้โปรหลัง
ย
ใครที่เข้ามาดูย้อนหลัง
เซต339นะคะ ทุกคนจะได้ยาดมตราอินโน3หลอด ก็คือตัวนี้ที่ดมอยู่นะคะ แล้วก็ยาดมหนุมานชิงชัยนะคะ ไม่ใช่ นี่อินโนอยู่นี่ ชิงชัยอันนี้นะคะ ทุกคนให้ดูสีแล้วกันอ่ะ ชิงชัยจะเป็นสีนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ original ของเขาก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือได้อย่างละ3หลอด แล้วก็ยาดมหนุมานกระปุกเล็กจิ๋วๆนี้นะคะ อีก3แล้วก็กระปุกใหญ่อีก3นะคะ ทุกคนได้ไปทั้งหมด 3 6 9 12 ชิ้นด้วยกันนะคะ ในเซ็ตราคา 339 ส่วนเซ็ต669 นะคะ จะได้สเปรย์1ขวดนั่นก็คือสเปรย์กันยุงนั่นเองนะคะ แล้วก็ balm 1หลอดนะคะ balm ก็จะเป็นตัว ที่เอาไว้แบบว่าเวลาแมลงกัดต่อยก็สามารถที่จะแบบว่าทาถูๆๆได้นะคะแล้วก็สติกเกอร์หอม 12 ชิ้นก็คืออันนี้เอาไว้ติดแมสนะคะ อันนี้เอาไว้ติดแมส1กล่องนะคะ แล้วก็ spearmint อีก1กล่องเป็น2กล่องโลชั่นอีก1ซองโลชั่นกันยุง1ซองแล้วก็มหาหิง1หลอดนั่นเองนะคะ รวมทั้งหมดได้ 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นนะจ๊ะ
อ่ะทุกคนคะแต่พี่ฟ้าว่าคุ้มสุดๆเลยก็คือโปร 3,444 บาท ยาดมอินโน 6 หลอดนะคะ ยาดมหนุมานชิงชัย 6 หลอด ยาดมหนุมาน 6 กระปุกกระปุกเล็กนะคะ แล้วก็กระปุกใหญ่อย่างละ6ละ6กระปุกเลย สเปรย์5ขวด บาล์ม5หลอด โลชั่น5ซอง มหาหิง5หลอด สติกเกอร์หอม 12 ชิ้น กลิ่นเปปเปอร์มินต์5กล่อง สติกเกอร์หอม12ชิ้นกลิ่นสเปรย์มิ้นท์5กล่อง เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ หรือว่าพี่ฟ้าว่าไปหาคนมาช่วยหารช่วยแชร์ก็ได้สำหรับโปร 11,511 บาทนะคะ จะได้ยาดมอินโน 24 หลอดนะคะ ยาดมตราหนุมานชิงชัย 24 หลอด ยาดมตราหนุมานแบบกระปุกเล็ก 24 กระปุก กระปุกใหญ่ 20 24 กระปุก สเปรย์ 20 ขวด บาล์ม 20 หลอด โลชั่น 20 ซอง มหาหิง 5 หลอดนะคะ สติกเกอร์หอม 12 ชิ้น กลิ่นเปปเปอร์มินต์ 20 กล่องนะคะ